สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้ตั้งใจจะมารีวิวลูกนกให้ชม แต่ก่อนที่จะชมลูกนก ตัวต่อไปขอรีวิวพ่อแม่ของเขาก่อน ตัวซ้ายมือคือแม่ขันโยนที่ 6-7 กุก ส่วนตัวขวา เป็นพ่อพันธุ์ขันโยนที่ 7-8 กุก พ่อ 7-8 แม่ 6-7 คู่นี้ให้ลูกมาแล้ว3ตัวค่ะ ก็คือได้คอกละตัว แต่หนิงแบ่งเป็นลูกนกไปหมดแล้ว หนิงก็เลยไม่สามารถที่จะ เช็คกุกได้ว่าลูกของเขาจะได้เหมือนพ่อแม่ไหม แม่ 6-7 พ่อ 7-8 นี่ค่ะ ตัวข้างหน้าเป็นพ่อ หางเย็นหมดเลย กรงนี้หนิง เอาไว้สำหรับหนิงพักพ่อแม่พันธุ์ค่ะ เวลาเขาไข่เสร็จแล้วหนิงก็หยิบไข่ให้กับนกเขาแขกมือปืนกกให้ คือเขาไม่กกเองค่ะ หนิงเคยให้กกแล้วก็กกได้ประมาณสักอาทิตย์ก็ทิ้ง ฉะนั้นหนิงก็เลย ตัดปัญหาก็เลย หยิบให้นกเขาแขกมือปืนกกให้เลย ส่วนพ่อแม่พันธุ์หนิงก็จะพักด้วยการจับเข้ากรงแขวน แล้วก็ตากแดดช่วงเช้าๆให้เขาได้พักการไข่ เพราะว่า โดยทั่วไปแล้วเวลาเขาไข่เสร็จ ถ้าเขาไม่ได้กกเอง ถ้าเราหยิบให้ เขาแขกมือปืนกกให้ ไข่ชุดต่อไปของเขาก็จะอยู่ราวๆประมาณไม่เกิน10วันค่ะ ก็คือ 7-10 วันเขาก็จะไข่ชุดต่อไป พอเขาไข่ชุดเมื่อกี้แล้วหนิงหยิบให้เขาแขกแล้วหนิงก็จับเขา2ตัวออกขึ้นกรงแขวนแล้วก็ตากแดด เหมือนพักเขาในตัวแล้วก็ ให้เขาได้เจอแดดบ้าง พ่อพันธุ์ตัวข้างหน้านะคะ 7-8 กลูก 7-8 กุก เสียงกลางไปใหญ่ หางค่อนข้างเยินหน่อยดิ้นหน่อยค่ะ ตัวพ่อพันธุ์ ขันเก่ง ส่วนตัวแม่พันธุ์ซ้ายมือขันที่ 6-7 กุกเสียงคมใส ก่อนจะไปรีวิวลูกของเขาคอกต่อไปที่เขาแขกเลี้ยงให้ ก็เลยขอรีวิวพ่อแม่ ให้ดูก่อน พ่อแม่ก็คือสีป่า พ่อ 7-8 แม่ 6-7 สำหรับท่านที่รับไป หนิงจำไม่ได้ค่ะว่ามีท่านไหนบ้างที่รับลูกนก ลูกของพ่อแม่คู่นี้ ก็ไปลุ้นนะคะ ลุ้น 6-8 กุก จะได้เหมือนพ่อแม่ไหม หนิงจะใส่กำไลสีฟ้าด้านขวานะคะ ท่านที่รับลูกนกหนิงพ่อแม่คู่นี้ไป กำไลสีฟ้าก็คือ cable tie ค่ะ หนิงใส่ cable tie สีฟ้า ขาด้านขวานะคะ ก็จะเป็นลูกของพ่อแม่คู่นี้นะคะ เดี๋ยวหนิงตากแดดประมาณ อาทิตย์ หรือไม่เกิน10วันหนิงก็จะเอาเข้ากรงเพาะเหมือนเดิม เพราะว่าเขาก็จะไข่ชุดต่อไปแล้ว ตัวด่างที่หนิงรีวิวให้ชมวันนั้นหนิงแบ่งแล้วนะคะก็คือปิดเรียบร้อยค่ะหนิงส่งไปที่สมุทรปราการเมื่อวานวันนี้ก็น่าจะถึงด่างขันโยนที่4กุกแต่เขามีแกม5เป็นด่างตัวเดียวที่หนิงมีแบ่งณเวลานี้ ลูกด่างตัวต่อไปยังไม่มีฟักออกมาค่ะหนิงมีลูกนกที่ฟักออกมาก็จะเป็นน่าจะเป็นด่างน้อย คือไม่ได้ด่างเยอะเหมือนตัวเมื่อวาน ตัวเมื่อวาน ปิดไปแล้วนะคะ แต่ยังเหลือที่เป็น แม่พันธุ์ สีป่าขันโยน5กุกที่หนิงเคยรีวิวให้ชมเดี๋ยวหนิงจะเอากลับมารีวิวให้ชมอีกครั้ง เป็นตัวเมียที่คูอ่างนะคะคุณหมูเช็คให้แล้ววันนั้นแต่ว่าเขาคูแค่ สั้นๆรู้สึกว่าวันนั้นจะคูแค่4คำก็เขาหยุดหนิงไม่แน่ใจว่าเขาจะคูอ่างตลอดหรือเปล่าแต่หนิงคิดว่าน่าจะอ่างตลอดถ้าเขาคูยาวๆแต่วันนั้นหยุดแค่4คำ แม่พันธุ์ขันโยน5กุกท่านที่ชอบ แม่พันธุ์คูอ่าง ก็ รับแม่พันธุ์ตัวนั้นได้นะคะทักมานะคะเดี๋ยวหนิงรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าพ่อของเขาพ่อคูอ่าง ตัวลูกก็เลยได้คูอ่างด้วย พ่อของแม่พันธุ์5กุกตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวไปชมลูกของพ่อแม่คู่นี้เลยหนิงให้ มือปืนเลี้ยงให้ นี่เลย ลูกของเขาได้ตัวเดียวอีกแล้ว อายุ3อาทิตย์ตัวนี้ต้องรอประมาณ อาทิตย์กว่าๆนู่นละค่ะถึงจะ ส่งได้เพราะหนิงยังไม่ได้แยกเข้ากรงรวมเลย เพิ่ง3อาทิตย์อยากให้อยู่กับพ่อแม่มือปืนก่อนจริงๆแล้วพ่อแม่มือปืนก็ไข่แล้วนะคะ พ่อแม่มือปืนคู่นี้สีขาว เห็นไหมคะลูกเป็นสีป่าก็รอลุ้นว่า จะได้ 6-7 กุกเหมือนแม่หรือ 7-8 กุกเหมือนพ่อไหม เขากินเองเก่งแล้วล่ะค่ะแต่หนิงยังไม่แยก แม่มือปืนก็กำลังไข่ชุดต่อไป ได้ลูกตัวเดียวนะคะ เพศก็ ไม่แน่ใจเหมือนเดิมค่ะ ต้องเอาไปลุ้น ท่านที่ชอบกุกเยอะๆ ต้องลุ้นตัวนี้ค่ะ เกิดวันที่ 12 กุมภา ลูกนกตัวนี้ อายุ 3 อาทิตย์แล้วค่ะ ไปดูลูกนกตัวต่อไป โอ้จะมองเห็นไหม ตัวนี้ ขอนำเสนอเลย เป็นลูกของพ่อ 9 ถึง 10 กุก และก็แม่ 7 ถึง 8 กุก เป็นลูกตัวแรกเลยนะคะ หนิงอยากจะเก็บไว้เช็คเสียงจังเลย คือจะถึงไหม 9 ถึง 10 เหมือนพ่อ หนิงว่าต่ำสุดก็ไม่น่าจะต่ำ 7 ถึง 8 เหมือนแม่นะคะ เป็นลูกตัวแรกเลย แล้วก็ลูกตัวเดียวด้วย อายุ หนิงไม่แน่ใจ หนิงว่าน่าจะประมาณ 2 อาทิตย์ น่าจะประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆนี่แหละค่ะ แต่ว่า อายุน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวเมื่อกี้ 3 อาทิตย์ แม่มือปืนก็จะไข่แล้ว มือปืนคู่นี้ก็เป็นขาวกับขาวค่ะ อย่างคู่เมื่อกี้ก็ขาวกับขาว มีท่านหนึ่งที่อุบลทักมาอยากจะได้นกเขาแขกมือปืน เดี๋ยวหนิงกำลังเข้าคู่เช็คอยู่นะคะว่า ใช่ผู้กับเมียไหม เดี๋ยว ประมาณ1 อาทิตย์โทรมา เช็คอีกทีนะคะว่าหนิงเข้าคู่ถูกไหม สำหรับนกเขาแขกมือปืน ลูกนกคู่นี้ ลุ้นค่ะลุ้นกุกสูงสูง คุณลุงที่ สมุทรสงคราม หรือเปล่า <laughs> หนิงก็ไม่ค่อยจำอะค่ะ บอกสนใจ นกตัวนี้ อยากจะลุ้นกุกว่าจะ สูงเหมือนพ่อแม่ไหม แต่หนิงดูเหมือนตัวเล็กๆยังไงไม่รู้ แต่ก็แข็งแรงนะคะ ลูกตัวแรกหนิงภูมิใจตรงไหนรู้ไหมภูมิใจตรงที่พ่อของเขาอ่ะหนิงคิดว่าเป็นตัวเมีย ก็คือ9 ถึง 10 กุกคิดว่าเป็นตัวเมียแน่ๆหนิงก็เลยเข้าคู่กับพ่อของตัวเมื่อกี้ที่ขันโยน78ซึ่งเป็นตัวผู้เหมือนกันสุดท้ายตัว90ตีตัว78ยับเยินเลยค่ะ แสดงว่าหนิงเข้าคู่ผิดสุดท้ายแล้วไอ้ตัว90อ่ะเป็นตัวผู้ ทั้งที่สรีระ รูปร่างตะเกียบ ตัวเมียชัดๆเลย แต่กลายเป็นตัวผู้ได้ไง แต่ก็การันตีแล้วนะคะว่าผู้แน่นอนเพราะว่านี่ไงให้ลูกแล้ว ให้ลูกตัวแรก วันนี้มารีวิวลูกนกให้ชม2ตัว แล้วก็ ให้ชมพ่อแม่ด้วยเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวหนิงจะให้ชมพ่อแม่ลูกตัว9พ่อ90แม่78ตัวนี้ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกการรับชมขอบพระคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกเขาใหญ่เสียงดีด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ